ด้ามจับหอยเป๋าฮื้อนะครับเหล็กลายดามัสกัสแท้นะครับเหล็กตีทบนะครับผมสวยจัดนะครับเล่มนี้ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ5นิ้วนะครับ ใบเหล็กดามัสกัสตีทบนะครับผม97ชั้นทบนะครับความยาวใบ2นิ้วนะครับด้ามจับเหล็กด้ามจับหอยเป๋าฮื้อนะครับผม ลายสวยจัดนะครับผม สันท้ายมีเชือกหนังวัวแท้ให้นะครับแถมตุ้งติ้งให้ด้วยนะครับผม ยาว5นิ้วนะครับสันหนา 2.5 มิลใบ2นิ้วนะครับด้าม3นิ้วกว้าง 1.2 นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับผมแกนกลาง VG10 นะครับสอดไส้แกนกลาง VG10 นะครับเหล็กตีทบ ลายแท้นะครับ สวยคมกริบแน่นอนสินค้าพร้อมซองผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยครับผม มีกล่องให้ด้วยนะครับ คมกริบนะครับความคมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม550รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กดามัสกัสนะครับด้ามจับหอยเป๋าฮื้อนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยครับ @manhk นะครับ MANHK ตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะครับมีแอดนำหน้านะครับผม550รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยแน่นอนคมกริบรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผมขอบคุณครับ